สวัสดีค่ะ พบกับช่องนอบกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็มาที่นะคะ ตลาดอินโดจีนนะคะ ไปกับเพื่อนๆนะคะไป เดี๋ยวเราจะไปดูนะ
สะพานไทยลาวเดี๋ยวจะไปนั่ง
ป๊า ดกว้างขวางแท้เนาะ
สะพานไทยลาวยายไปถ่ายรูปมาแล้วนะ
น้ำแดง
ผมก็ไปตอนเปิดสะพานนะ
ฉันพักอยู่แถว เนี่ยสะพานเนี้ยนี่ไงยายไปถ่ายมาแล้วเล่น TikTok มาแล้วนะ
ตอนสมเด็จพระเทพมาเปิดสะพาน
อันนี้ข้ามไปเลย
สะพานไทยลาว
ข้ามไปฝั่งนู้นเลย
มาวิ่งมาราธอนเลยไปเนาะ
โอ้ยดู
6 กิโลจริง
อ้าวใครจะลงน้ำนะ
ไปซื้อข้างหน้า
อ้าวยายหมอนอยากลงน้ำแล้วบ่บัดนี้
โอ้
แต่ก่อนนี้
ไหลไปหาลาว
ไปกินปลาบึกฝั่งลาวนั่งแพ
เออ มันไหลไปขึ้นไปลงไปทางไหนเอา
สมัยก่อนนี่มา
ไป ขวามือ
ใน20 ปี
ไปขวามือ
อะไรคือขวามือเจ้า
นี่ไงขวามือ
โอ้น้ำไหลลงไปพูน
ไปซ้ายขวามือ
ไปทางซ้ายมือเหรออ้าว
เห็นบ่นั่นน่ะ
แกบอกว่าไหลเข้ามาหาตัวเอง
ไหนน้ำไปทางไหนอันนี้นะ
พูน
มันนิ่งๆน้ำอย่างนี้อันตราย
ก็นี่แหละเพิ่นถามอยู่นี่ ยายก็เลยตอบไม่ถูก
น้ำเชี่ยว
ใช่ลึกด้วยนะ
น้ำเชี่ยว
นั่นน่ะยายหมอนเจ้าขึ้นกระถางน่ะไปรถนะ
เออไป
โอ้แล้วใครจะไปเอา
ฟัง
นี่ให้ยายหมอนขึ้นกระถาง
ยายมา
ไปไปส่งหน่อยพ่อผู้ใหญ่
แดงไปเลย เอาไปลอยแพ
ก็พอให้ใหญ่ มะพร้าวสองลูกก็ไม่จม
มันจะจมเลยจังได้น้ำหนักมะพร้าวหนักตัว
ยายหมอนยิ้ม
ยายจะถ่าย TikTok ด้วยแบบนี้
แล้วน้ำอยากถ่ายอะไรก็ถ่ายไปเถอะอันทางนู้นคือ
อ่ะหิบท่าติ๊กต็อกพ่อเราบติ๊กต็อก
แต่มันเปิดคลิปไม่ได้นี่แหละทำไงจะถ่ายได้ล่ะแม่ยายไม่ได้เอา
อะไรกุ้ง
power bank มา
อ่ะเหลืองเหลืองอ่ะเป็นดอกทานตะวันใช่ไหมนะตรงขอบนู่นๆเหลืองเหลืองหรือว่าอะไร
คิดว่าน้ำถึงนี่นะ
นู่น
ถึงค่ะ น้ำถึง
ในวัน
ป้า
มันเป็นสะพานนะไว้เซลฟี่นั่นน่ะ
มีได้ยินพักหนึ่งว่า
บ่อเหลืองเหลือง
เป็นร้านอาหารเลย
น้ำ
มีเรือด้วยนะคะ FC
เห็นไหมมันเป็นแบบเนี้ย
มันมีอยู่ปีหนึ่ง
นู่นสปป.ลาวแล้วก็
ร้านใครร้านมัน
มองเห็นนะคะ บ้านพี่น้องของเรา
คืนก็จะมีแสงไฟสวยๆ
แก่นจีนแตกปีนั้นน่ะ
ตรงที่โตโน่ไปไหว้นะ
เพราะว่าเขาประเทศเขา
โดโน่ไปไหว้นู่น
โอ้โห FC นะคะนู่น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 มองเห็นเลยนะคะ
ตรงนาคาเนี่ย
การที่ว่าน้ำท่วม
โอ้โห ชัดอยู่เหมือนกันนะคะนี่ ให้ FC มองดู
ก็เลยปล่อยน้ำ
นู่นสะพานก็อยู่ทางด้านบน
เรียกอะไร ที่เรามาตลาดอินโดจีน
นู่นนะคะสะพาน
ตลาดอินโดจีน
ตลาดจีน
ตลาดจีน
นี่นะคะเพื่อนๆ
ใครจะไหว้ก็
อ๋อเดินล่างใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเลาะเขาไม่ทำตลาดแล้วมั้งข้างล่าง
นี่ไงเขากำลังแต่งให้มาลง
อ๋อทำอยู่เนาะ
นู่น
แต่ก่อนเราเดินข้างล่างนี่แหละตลาดอินโดจีน
แต่ก่อนข้างบนนั่นแหละมันเป็นข้างล่าง
อ๋อเหรอคะ
มันก็ย้ายไปข้างบน
เขาเอาขึ้นข้างบนหมดแล้วเนาะ
เออ TikTok อยู่นั่นแหละ
นี่นะคะแม่นกพามาเดิน
ก็พามาแล้ว
ตลาดอินโดจีนนะคะ มาแล้วนะคะแม่เบ้นชวนแต่เมื่อวานแล้ว
ดูเบน
แต่ไม่ได้มา
ดูไว้วันสุดท้ายค่อยมาเหมาตลาด
โอ้โหดูไว้ก่อนว่าชอบอะไรใช่ไหมแม่นก
ว่าเราชอบอะไรเอาไว้ในใจ
โอ้ยเอาหยังมาซื้อได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวต้องเหมารถไว้ก่อน เห <laughs> มาตลาด
รถต้องเหมาไว้ก่อน
โอ้โหนี่มีแต่แบบอันนี้ชุดอะไรนี่ใส่สบายสบาย
ชุดนอนไม่ได้นอน
ชุดนอนไม่ได้นอน
เป็นไปบ่ได้
ป้าชุดนอนบ่ได้นอนบัดนี้พี่น้อง ชุดหยังนี่โอ้
ใส่ปุ๊บไม่ได้นอนแล้วมีคนกวน
มีซูเบิร์ดมีซูยาง ใส่ปุ๊บไม่ได้นอนพ่อบอกว่ามีแต่คนกวนว่ะสาปาน ไม่เคยกวนสักทีหลับปุ๋ย ใส่ชุดอะไรก็ไม่เคยกวน
ต่อให้ไม่ใส่อะไรก็ไม่กวน
จ้า ป้าดงามได้นี่เฮ้ย นี่ผ้าถุงเหมือนแม่คำใสนี่
เอาเยสมอนหายตัวเลยนะเนี่ย
สาปานนี่ราคาหมวกนี่ถึกนี่
ใช่ถูกมาก
อ้าวกระโปรงม่วงๆนะงามเถอะเฮ้ย
เอาละแม่
ว่าแล้วจะสิใส่ไปหยังนี่นะคะทุกคนก็เดินไปแล้วค่ะนะคะ ได้อะไรกลับบ้านกันบ้างนะคะนี่แม่นกก็ได้นะคะขนม ดูไปจนเพลินเลย อุ้ยยายหมอน นี่ว้าวสวยมากเลยนี่กระโปรงอ่ะ
ไหน
นี่แบบนี้งามนี่หนูชอบมากเลยได้แบบนี้นะ
โอ้ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้โหน่าจะแพงนะเนี่ย
เออสวยสวยแม่เท่าไหร่อ่ะ
790 ค่ะ
ผ้าอะไรคะ
ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะไหม
อ๋อผ้าไหมสุรินทร์
โอ้มีหน้าละเนาะมันถึงได้สวย
โอ้ตา
สวยเอาสิ
มาก
ถึงจังเลยแม่ออฟตาถึงมาก
คะ
โอ้ต้องตา
เอาไหมคะ
อ้าวทำไมถึงได้เอาของสุรินทร์มาขายอยู่
ถึง
เอาก็ขายนะสิคะขายทุก
สุรินทร์เหรอคะ แม่อยู่สุรินทร์เหรอคะ
ไม่ได้อยู่ก็ขายได้ผ้าไหมถูกต้อง
นี่ยาย คนสุรินทร์ไง
อันนี้ก็งามนี่ผืนนี้ก็
ผ้าไหมของเขามันเป็นไหมโบราณไง
คนสุรินทร์บางที สวย 790เหมือนกัน
ใช่ไหมแบบเขาตัด
ใช่
สวยเนาะ
สวยมาก
นี่นะคะแม่สวยสวยสวย
ไหมโบราณ
ไม้โบราณเพิ่นบอกอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์
โอ้
ไหมโบราณ
ด้วยนะคะ
นี่ยายหมอนสบายทำไมงามแท้นี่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 
ไหมอะไรก็ขายหมด
ไหนโอ้สบายบนหัวแม่น่ะ
นี่นี่สบายนี่
สบายหลวงพระบาง
หลวงพ่อบาง
อุ้ยไม่น่าถึงได้สวยเนาะ
350ค่ะบุกแล้ว
อุ้ยยายหมอน
สวย
ยายหมอน350เองนะนี่
ของสุรินทร์ใช่ไหมล่ะไหมโบราณ
ใช่ค่ะ
แม่ไม่ได้โกหก
นี่ลายนี้งาม
ของฉันผ้าพันคอซื้อตั้งพันสองพันล่วงหายไป
นั่นเอาไปใช้บ้างสิ
สวยสวย
เออสวย
เอามาแปรรูปไง
มันตัดแล้ว
อันนี้เป็นสีแดง
อันนี้สวยมาก
เอาไหมเอาสักตัวไหม
ๆอันนี้ก็สวยนะนี่
มันเย็บละเอียดนะคะ
ไม่ได้ใส่ง่ายๆได้ยายหมอนเลย
แม่ถ้า500เอาเลยนะเนี่ย
นี่
500มีที่ไหนดอกละเท่าไหร่แล้ว
ใช่
มันงานละเอียด
ดอกก็เป็นผ้าไหมนะแม่
กับผ้าไหม
ก็รู้อยู่ว่ามันเป็นผ้าไหมนั่นแหละ
เราทำด้วยมือด้วยนะลูก
ทำด้วยมือมันเป็นงานฝีมือไม่ใช่ว่าจะใส่
งานแฮนด์เมด
ผ้าของสุรินทร์แต่สุรินทร์ไม่ได้เย็บ แต่ทางนี้เย็บ
เหรอคะ
จ้า ผ้าของเขาอยู่แต่เขาไม่ได้ทำออกมา เราแต่ผ้าของเขาแล้วก็เอามาทำ
นิ่มมากเลยเนาะ
นิ่มเพราะว่าเป็นผ้าไหม
มีซับอยู่บ่ข้าง
ผ้าโบราณ
ไหม
ใน
ค่ะ
น้อยบอกกระนุ่งแก้งขาสั่นมันย่านุ่งสีแหละ
ไหม
เออก็เข้าใจอยู่
โบราณไหมโบราณ
สวยมันไม่บางนะนี่
อ๋อหนามาก
ของสุรินทร์มันดีอยู่แล้ว
มันมีสองอันอันนี้กับอันนี้ แต่อันนี้เด่นกว่า
อันนี้จะสวยกว่าเพื่อน
มาดูถ้าจะเอาน้องจะเอานะ
เพิ่นบอมีเยอะเลยนะยายหมอนเอ้ย
ขอดูได้บอขอ
มีเยอะอยู่เพราะว่าเย็บส่งเขา
ได้หลายสี
ไหนขอดูหน่อยอ่ะสีนี้ลายนี้น่ะ
ก็เข้ามาดูสิคะหรือจะดูตัวนี้
อยากดูตัวนี้น่ะ
ดูตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวเอาให้ดู
เอาแล้วติดใจถ้าจะเอาก็เอาหาไม่ได้ดอก
ที่โน่นไม่มีหรอก
มันก็แพงอยู่
เพื่อนก็มีหลายสี
บ้านยาย
ผ้าไหมโฮนนะเขาเรียกโฮน
ไม้โฮน
โหน
อันนี้ไหมโฮนนะโฮนสุรินทร์
โอ้งามอีหลี
ผ้าไหมโฮนนะคะ
เดี๋ยวค่อยเบิ่งเจ้าก่อนเอา
ต้องแม่ใส่อ่ะเพราะว่าแม่สูงยายเตี้ยเห็นไหมมันลากพื้น
ตัวหนึ่ง สวย
ถ้าแม่น่ะสวย
โอ้
ลากพื้นก็พับหัวนิดนึงก็ได้
มันพับมันก็ไม่สวยนะแม่
สวยแต่มันไม่สวยเพื่อน
ได้ผ้าไหมแล้วบัดนี้
โอ้โหของแม่ถ้าแม่น่ะใส่นะแม่จะสวย
ดอกละนะนี่ดอกละนะ
ดอกละดอกละแกบอกอยู่ดอกอันนั้นแหละมันจะแพงไอ้นั่นแหละที่เขาเย็บข้าง
เยอะค่ะแพงค่ะ มัน
ใช่
ล่างอ่ะ
เป็นงานฝีมือ
ใช่มันเป็นงานฝีมือยายรู้ที่สุรินทร์เขาขาย
ไม่ได้โกหก
สวยเนาะ ถ้าแม่ออฟน่ะใส่สวยมาก
สวยมาก
เกี่ยวใส่ง่าย
นี่นะคะ แม่นกดูอะไรเนาะ อะไรคะเนี่ย โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
ไปให้หลานในหนวกหูเลยนะนี่
โอ้
ไม่เอาเดี๋ยวนอนไม่หลับ
แกว่งเลย
ขนาดลูกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเขาเล่นนะโอ้โห
ลูกอะไรไม่รู้ที่เขา
แกว่งเสียงดังมากเลยเนาะ
ศูนย์รวมเลยเนาะ
ศูนย์รวมมีครบหมดเลย
เช็ดเมาไหมคะ
ไม่เอา <laughs> ไหน่ารักดีเนาะ
เหล้าอุ เหล้า
น่ารักดีโอ้อันนี้ก็เป็นวัดนะคะที่อยู่ด้านหลัง ไม่รู้เราจะเอาอะไรดีเนาะน้ำผึ้ง มีน้ำผึ้งเดือน 5ด้วยนะนี่น้ำผึ้งเดือน 6
มันหอมจนไม่รู้จะเอาแบบไหน
นี่น้ำผึ้ง นี่นะคะ FC น้ำผึ้ง เป็นครีมเป็นสบู่เป็นอะไรด้วยนะคะ นี่นะคะ FC สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ